สวัสดีนะคะน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 007NN นะ วันนี้เดี๋ยวพี่นิ้งจะพามารีวิวเกม Speed Drifter นะ ก็ได้ไปฝึกมือในการแหกโค้งด้วยแก๊สไนโตรมาพอสมควรและวันนี้จะต้องเป็นแชมป์แน่นอนไปเล่นเกมกัน โอเค ตอนนี้เราก็เจอห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอ้โห ทีมเราแม่งผู้หญิง2คนว่ะ แต่ทีมเขาแม่งผู้ชาย4คนนะคะ ก็คือพี่นิ้งเชื่อว่าแบบผู้ชายมันจะมีแบบสมรรถภาพในการขับขี่ดีกว่าผู้หญิงนะ ก็คือพวกแหกโค้งอะไรอย่างเงี้ย มันจะหูตาไวกว่า นี่ก็แข่งกับผู้ชายอีกแล้วนะคะ ไป 1 เริ่มนะ เราออกตัวได้ perfect เพราะฉะนั้นเกมนี้เราจะต้องเป็นที่1ให้ได้ แต่ตอนนี้ก็โดนแซงเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นี่นี่นี่ฟึบเนี่ย แล้วก็กดแก๊ส nitrous นะ เอ๊ะ ทำไมทุกครั้งที่กดแก๊ส nitrous แล้วเครื่องมันต้องพุ่งด้วยอ่ะ เดี๋ยวลองกดอีกรอบไหมฟึบ อ้าว nitrous ไม่ออกว่ะ โอ๊ย ชน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยฟิวเดี๋ยวเราลองแหกโค้งอีกสักครั้งหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวเราลองดูนะ ว่าทำไมกดแล้วเครื่องมันต้องพุ่ง เนี่ย เห็นปะ กด nitrous ทีแล้วเครื่องมันก็จะแบบปุ้งไปนะ แรงมาก ตรงนี้เราจะไม่ตกคืออีกแล้วนะ นี่มี nitrous สีฟ้าด้วยนะคะ เหมือนมันจะแรงกว่าเดิมนะ 1 2 3 ปุ้งเนี่ยทำไมกด nitrous แล้วเครื่องมันถึงพุ่งเร็วอ่ะ งงปะมีใครสงสัยแบบพี่นิ้งบ้างไหมเข้าไปแล้วนะ รอบที่1 ตอนนี้เราก็กำลังนำที่1นะคะ แล้วทีมเราก็นำที่1ถึง3คนเลย แสดงว่าถ้าพี่นิ้งช่วยอันดับ1ก็ยังมีอันดับ2กับอันดับ3รองรับไว้อยู่ยังไงทีมเราต้องชนะแน่นอนคราวนี้นะ แต่เราก็จะต้องแหกโค้งทุกแหกแบบไม่ชนแล้วนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราก็จะอดอันดับ1นะคะ จริงๆอยากทำสถิติด้วย คราวที่แล้วสถิติไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คราวนี้อยากมาแก้มือ ไปเลย นี่มีไฟออกจากท่อด้วยนะ แล้วเวลาที่ไฟมันออกจากท่ออย่างเงี้ย คือเครื่องยนต์มันไม่พังเหรอ อยากรู้อะจบเกมนี้นี่ต้องไปหาคำตอบเลยเนี่ย โอ๊ย ชน ไปอีกนิดนึงก็เข้าเส้นชัยแล้ว ตอนนี้เรานำโด่งเลยนะ สีแดงเขาทำอะไรกันอยู่เนี่ย ทำไมเขาไม่ตามเรามา ไปในตัสสีฟ้า โค้งสุดท้ายแล้ว โค้งสุดท้ายแล้ว โอ้ยยังไงที่หนึ่งแน่นอน easy นี่ nitrous สีฟ้าก่อนเข้าเส้นชัยนะคะ ไป เรียบร้อยนะก็อันดับหนึ่ง easy นะคะโคตรง่ายเลยก็นั่นแหละทุกอย่างมันอยู่ที่ฝีมือและการฝึกซ้อมนะคะ แก๊ส nitrous คืออะไร แก๊ส nitrous ก็คือมันจะมีสูตรเคมีเป็น N ห้อย 2O นะหรือว่าภาษาเคมีเราจะเรียกว่าไดไนโตรเจนโมโนออกไซด์นั่นเองนะหรือถ้าใครไม่รู้จักก็คือแก๊สหัวเราะไงแก๊สที่ทำให้เราหัวเราะอ่ะ คือใครพ่นใส่เราปุ๊บเราก็จะขำอย่างเดียวเลย <laughs> อย่างเงี้ยตลอดเวลาถึงเราอยากจะร้องไห้มันก็จะขำนะคะนั่นแหละมันคือแก๊สเดียวกันนะคราวนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าแล้วทำไมในรถแข่งถึงต้องใช้แก๊ส nitrous นะคะก่อนอื่นต้องอธิบายก่อนว่าการที่รถยนต์หรือว่ารถต่างๆอะไรเนี่ยมันสามารถวิ่งได้นะเพราะว่ามันเกิดการเผาไหม้ในเครื่องยนต์นั่นเองนะคะซึ่งการเผาไหม้เนี่ยก็จะเป็นการเผาไหม้น้ำมันการเผาไหม้แก๊ส LPG ทั้งหมดนี้เราจะต้องใช้ออกซิเจนในการเผาไหม้นะแต่ว่าภายในอากาศของเราเนี่ยมันมีออกซิเจนอยู่แค่ 21% เพราะฉะนั้นมันจะสามารถเผาไหม้ได้แค่ระดับหนึ่งเท่านั้นมันจะไม่สามารถเผาไหม้ไปมากกว่านี้ได้นะแต่ถ้าเราต้องการให้เครื่องยนต์ของเราเนี่ยมันวิ่งเร็วขึ้นแสดงว่าเราก็จะต้องทำให้มันเกิดการเผาไหม้มากขึ้นนั่นเองนะคะเราเลยจำเป็นจะต้องเติมออกซิเจนเข้าไปในเครื่องยนต์นะคะแต่ถ้าสมมติว่าเราเติมแค่แบบออกซิเจนเฉยๆอย่างเงี้ยมันก็เกิดการเผาไหม้เพิ่มแต่ว่าในขณะที่มันเผาไหม้เพิ่มอุณหภูมิของเครื่องยนต์มันก็จะสูงตามไปด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้เครื่องยนต์ที่มันเป็นแค่อลูมิเนียมธรรมดาเนี่ยมันก็จะทนความร้อนไม่ไหวนะมันก็จะละลายแล้วก็พังไปเลยคิดดูนะขนาดแบบพวกเหล็กหนาๆอะไรอย่างเงี้ยมันยังสามารถละลายได้เลยแล้วเครื่องยนต์มันจะเหลืออะไรถูกปะ เราก็เลยจำเป็นจะต้องใช้ระบบของ nitrous oxide system เนี่ยก็คือการใช้แก๊ส nitrous เนี่ยเข้ามาช่วยนั่นเองนะคะ ซึ่งการใช้แก๊ส nitrous เนี่ยมันมีกระบวนการดังนี้ก็คือเราจะฉีด nitrous เหลวนะคะเข้าไปในเครื่องยนต์คราวนี้ความร้อนในเครื่องยนต์มันก็จะทำให้แก๊ส nitrous แตกตัวออกมาเป็นออกซิเจนแล้วก็ไนโตรเจนนะคะซึ่งออกซิเจนก็บอกไปแล้วว่าเดี๋ยวมันไปช่วยเพิ่มการเผาไหม้ก็จะได้เป็นพลังงานออกมาทำให้เครื่องสามารถพุ่งได้เร็วขึ้นแต่ไนโตรเจนมันจะมีคุณสมบัติก็คือมันจะทำให้เกิดความเย็นได้นั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเรามีไนโตรเจนผ่านเข้าไปในเครื่องยนต์ไนโตรเจนเนี่ยก็จะช่วยให้เครื่องยนต์อุณหภูมิต่ำลงคราวนี้เครื่องยนต์เราก็จะไม่เป็นอันตรายนั่นเองค่ะตอนนี้หลายๆคนก็น่าจะหายสงสัยแล้วเนาะว่าทำไมในระบบเครื่องยนต์เขาถึงต้องใช้แก๊ส nitrous นะคะ อ้าว ไข่เค็มว่ะ มีไข่เค็มตั้งนาน ถ้าใครอยากรู้ว่าไข่เค็มมาทำไม เดี๋ยวคลิปหน้ารู้กัน เกมนี้ก็เป็นเกมน่ารักน่ารักเกมนึงนะที่แบบอยากเชิญน้องๆมาเล่นเนาะมันไม่ต้องเครียดไม่ต้องอะไร สามารถเล่นได้ทุกที่ทุกเวลาเล่นกับเพื่อนก็ได้ทุกวัยเนาะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วถ้าเกิดใครอยากติดตามพี่นิ้งก็ติดตามจากช่องทางนี้นี่แหละนะในช่อง 007NN หรือ V by the Bay นะตอนนี้พี่นิ้งได้เข้าไปสอนเคมีที่นู่นนะคะ ก็วันนี้พี่นิ้งต้องขอตัวไปซ้อมด่านอื่นต่อนะคราวหน้าก็จะต้องได้ที่หนึ่งในด่านอื่นด้วยวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย